สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปลายสกุลสุขคนนะครับพ่อครับผมอีกคลิปหนึ่งบ่าวโออินดี้ครับช่องสมุนไพรที่มีสาระและก็จะมีการทำมาหากินแบบวิถีอีสานชาวบ้านนะครับเนาะการทงเบ็ดตกเบ็ดจากบ่วงหนูนะครับเนาะแล้วก็จะมีคลิปเพลงลงช่องนี้ด้วยครับผมมือนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องพ่อกันอีกคลิปหนึ่งนะครับเนาะ เบิ้งข้างหลังผมครับพ่อแม่พี่น้องหลายหลายครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยครับพ่อแม่พี่น้องหูบ่ว่าต้นอีหยังครับเนี่ยครับ ครับสรรพคุณของมันก็บ่หลายปานใดแต่ว่าสรรพคุณหลักๆของมัน เหลือหลายนักเนาะครับเนาะ สำหรับพี่หมอเอ้พ่อแม่พี่น้องที่ ปลิงดูด หรือว่า บ่อใดมีปลิงหลายๆเจอผักนี้เข้าไปปลิงกลัวผักนี้ที่สุดนะครับนอกจากต้นบักฮุงแล้วปลิงจะกลัวผักนี้นะครับเนาะปลิงทาก คันไผถึกทากดูดปลิงดูดแบบห้ามเลือดไม่ได้เลยส่วนมากคันปลิงผู้ใดถึกปลิงดูดนะครับเนาะมันจะ ห้ามเลือดไม่ค่อยได้เจอผักชนิดนี้เข้าไปห้ามเลือดได้แน่นอนนะครับเนาะ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังใช้ต้นแห้งของมันไปตากแดดแห้งชงกับใบชะเอมชงเป็นชากินผสมกับใบชะเอมชงเป็นชากินนะครับเนาะยาต้นนี้สรรพคุณของมันจะ แก้กระหายน้ำ ระบายร้อนได้อย่างดีนะครับ ระบายความร้อนได้อย่างดีนะครับเนาะมันเป็นยาเย็นนะครับเนาะ มันจะเป็นผักอีหยังนั่นครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆเด้อพ่อแม่พี่น้องมันจะเป็นผักอะไรนั่นเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม ผักที่ว่านี้ก็คือถั่วลิสงนานั่นเองนะครับพ่อแม่พี่น้องหรือถั่วคุดหรือหญ้าปล้องครับหรือถั่วปล้องแล้วแต่ภาคอื่นๆเขาเสเอิ่นกันไปเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ตามตำรับตำราไทยของมันคือถั่วลิสงนาเนาะครับเนาะ สรรพคุณของมันเด้อครับพ่อแม่พี่น้องหลักๆเลยเนาะครับสรรพคุณของมันเนี่ยใบมันเนี่ยครับผมใบมันเนี่ยก็แบบที่ว่าครับเอาไปห้ามเลือดครับผมถูกปิงดุงปิงดูดเนาะครับเนาะเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำวิธีเฮ็ดกันว่ามันเป็นจังไดเนาะครับเดี๋ยวผมไล่สรรพคุณก่อนสรรพคุณโบราณครับพ่อแม่พี่น้อง ทั้งต้นทั้งรากของมันครับผมเดี๋ยวผมจะถอนให้เบิ่งครับ มันจะเป็นลักษณะนี่ครับเนี่ยครับผมทั้งต้นทั้งรากครับผม ถอนให้เบิ่งก่อนเนี่ยครับจะเป็นลักษณะนี้เลยครับผม ใจล่ะ อึบ นี่ครับต้นมัน ทั้งต้นทั้งรากของมันเนาะครับผมเอาไปตากแดดให้แห้งแล้วสับเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆเล็กๆครับผมเอาไปผสมกับต้นชะเอมครับแล้วเอามาชงกินเช้าครับผมชงมากินเป็นชาตอนเช้านะครับเนาะจะแก้ระบายความร้อนได้อย่างดีเลยครับเป็นยาระบายความเย็นนะครับเนาะนี่แก้ระบายนะครับผมเป็นยาระบายอย่างดีนะครับเนาะนี่สรรพคุณมันครับ นอกจากนั้นรากของมันครับผมตัดเอาแต่รากนะครับเนาะ ตัดเอาแต่รากหรือเอาไปดองยาดองเหล้าก็ได้นะครับเฉพาะรากของมันนะครับพ่อแม่พี่น้องนี่รากเนอะ เฉพาะรากของมันนี่แก้จุกเสียดนะครับเนาะแล้วก็เป็นยาแก้ไอได้อย่างดีนะครับไปต้มกินเด้อพ่อแม่พี่น้องต้มกินตอนเช้าคาบเดียวนะครับเนาะกินตอนเช้านะครับเพราะเพราะว่าถั่วชนิดนี้ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพสารปลอดปลอดสารพิษแน่นอนนะครับเนาะทีนี้เรามาทำความรู้จักกับลำต้นของมันแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องอุ้ยเต็มเลยครับพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องเมื่อไหร่มันจะเป็นพืชชนิดเดียวนะครับพ่อแม่พี่น้อง มันจะเกิดเฉพาะนาเดียวครับหน้าฝนครับผมตอนที่กล้าหวานหวานกล้าหวานข้าวนะครับเป็นพืชคลุมดินอย่างดีช่วยปรับพื้นสภาพดินให้ดีนะครับนี่เป็นพืชปีเดียวนะครับเนาะเพราะว่าฝนแรงแล้วมันก็จะตายนะครับเนาะเนี่ย เป็นพืชขึ้นแค่ปีเดียวนะครับ นี่ครับนี่ เต็มเลยครับข้างทางครับผม มองไหนมีหลายก็สิหลายถ้าตรงไหนไม่มีก็จะไม่มีเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับเบิ้งไว้ครับนี่เบิ้งไว้ครับนี่เต็มเลยครับนี่ครับผม ทีนี้เรามาทำความรู้จักลำต้นของมันแล้วตอนนี้ยังไม่มีดอกให้เห็นนะครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวมีดอกให้เห็นผมจะมาเอ็ดเป็น เอ็ม พี สอง ให้ดูครับ อี พี สอง ให้ดูครับผม เราทำความรู้จักกับลำต้นของมันแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวเราไปทำความ รู้จักกับวิธีเฮ็ดวิธีกินวิธีใช้เลยครับว่าสิเฮ็ดจังไดนะครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็เสียบ่ยาวเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อครับเด้อ ถั่วลิสงนาครับนั่นทุ่งนาเต็มเลยเห็นบ่ครับนั่นบ่ได้ตัวครับถั่วลิสงนาถั่วลิสงนาของแท้เลยครับเบิ่ง <laughs> เต็มเลยครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยมันเกิดจังเสียครับเต็มเลยข้างทางเลยครับผมมองใดมีหลายก็สิหลายแล้วครับเนาะ วิธีกินวิธีใช้ที่ถูกต้องนะครับพ่อแม่พี่น้องฟังดีๆเด้อครับเด้อ ใช้ทั้งลำต้นของมันนะครับผมวิธีหนึ่งนะครับผมสูตรสูตรที่หนึ่งนะครับ ใช้ทั้งลำต้นของมันนะครับเนาะ ไป ตากแดดให้แห้งครับผมตากแดดให้แห้งแล้วก็ไปเอาต้นชะเอมหรือใบชะเอมครับมาผสมครับผมสับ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 เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยตากแดดให้แห้งนะครับมาชงกินเป็นชาทุกเช้าแล้วครับเป็นยาแก้ระบายร้อนในอย่างดีเลยนะครับเนาะพ่อแม่พ่อแม่พี่น้อง ทีนี้มาดูสูตรที่สองแล้วครับ ผม รากของมันนี่ครับพ่อแม่พี่น้องตัดเอารากของมันเนี่ยครับผมก็คงจะเข้าใจนะครับตัดเอารากของมันล้างน้ำให้สะอาดไปต้มกินนะครับ จะแก้อาการจุกเสียดนะครับสำหรับคนที่มีอาการจุกเสียดในท้อง ครับผม แล้วก็แก้ไออย่างดีเลยคนที่ไอบ่หยุดนะครับเนาะ กินตอนเช้า ทีเดียวนะครับเนาะ ต้มแล้วก็กินตอนเช้าคาบเดียว คาบละหนึ่งแก้วนะครับพ่อแม่พี่น้องก็จะแก้ไอแก้จุกเสียดได้อย่างดีนะครับสำหรับรากมันเด้อครับพ่อแม่พี่น้องตัดเอาแต่รากนะ สำหรับรากมันนะครับฟังให้ดีๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเฉพาะรากครับผม รากมันแก้จุกเสียด แก้ไอครับผม ทั้งลำต้นทั้งรากทั้งลำต้นมันเลยหมดเลยเอาไป ผสมกับชะเอมตากแดดให้แห้งชงเป็นชากินทุกเช้าแก้ระบายแก้ร้อนในนะครับพ่อแม่พี่น้องทีนี้เรามาดูกันว่าปลิงกับทากมันกลัวแบบไหนครับผมนี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง หน่อยคนที่สิหูจักนะครับรู้แต่ว่ามันเป็นพืชคลุมดินแล้วก็ยางเตะยางยันมันไปผุดใครที่มีบ่อไหนที่มีปลิงเยอะๆฟังดีๆเด้อครับพ่อแม่พี่น้องบ่อไหนที่มีปลิงหรือทากแต่ทากนี่มันบ่อยู่ในน้ำครับทากมันสิอยู่เทิงบกสมัยผมเที่ยวป่าเที่ยวเขาเนี่ยโอ้ยกัดผมเอาเซฟปินท่าจนว่ากัดเลือดไหลสิบๆถ้าคนไหนถูกปลิงถูกทากกัด เลือดมันจะไหลไม่ค่อยหยุดมันจะห้ามยากนะครับพ่อแม่พี่น้องใครเคยถูกปลิงควายกัดอ่ะปลิงควายครับใครที่เคยถูกปลิงควายกัดจะเข้าใจดีว่ามันเป็นอย่างไรนะครับเนาะ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องใช้ใบมันนะครับนะ ใช้ใบมันครับไปตำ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 แล้วก็ผสมน้ำนิดนึงครับผมแล้วก็เอามาโปะห้ามเลือดตรงที่ปลิงตรงที่ทากกัดจะหยุดไหลทันทีเลยพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าปลิงแพ้สิ่งนี้ปลิงมันจะแพ้ถั่วลิสงนาหรือ หญ้าปล้องครับผมหรือถั่วคุดนั่นเองครับแต่ละพื้นที่จะเรียกแตกต่างกันไปนะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะนี่แหละครับผมนอกจากนั้นพ่อแม่พี่น้องย่างถอนต้นของมันนะครับถอนต้นของมันถอนไปเยอะๆเลยไปโยนใส่บ่อที่มีปลิงครับผม โยนใส่บ่อที่มีปลิงครับรับรองว่า ปลิงในบ่อของท่านจะไม่มีเลย จะไม่มีให้เห็นอีกต่อไปเลยครับพ่อแม่พี่น้องเพราะปลิงแพ้ถั่วลิสงนาครับนอกจากกกบักฮุงแล้วที่เฮาตัดใส่แล้วนะครับผม มันยังกลัวหญ้า ถั่วลิสงนานี่เองครับผมมันย่านที่สุดเลยปลิงครับผมผมก็บ่รู้คือกันมันก็คือจังไม้ไล่หนูแหละครับมันแพ้กันได้จังใด ปลิงจะกลัวถั่วลิสงนาครับเพราะมันห้ามเลือดได้อย่างดีแล้วก็เอาลำต้นของมันนี่แหละครับผมไปโยนใส่บ่อใส่สางของพ่อแม่พี่น้องที่มีปลิงหลายเลยครับพ่อแม่พี่น้องโยนใส่เลยนะครับรับรองว่าท่านลงไปอีกครั้งหนึ่งปลิงหายหมดครับผมนี่แหละครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยครับผมฟังให้ดีๆเด้อพ่อแม่พี่น้องผมจะย้ำอีกทีนึงครับทั้งต้นทั้งรากเอาไปตากแดดให้แห้งครับผมแล้วก็เอาไปผสมกับต้นชะเอมหรือใบชะเอมชงเป็นชาทุกเช้ากินครั้งละหนึ่งแก้วทุกเช้าครับเป็นยาแก้ระบายร้อนในครับผม แล้วก็รากของมันตัดเอาแต่รากของมันไปนะครับพ่อแม่พี่น้องตัดเอาแต่รากของมันไป จะเป็นยาแก้จุกเสียดกับแก้ไอได้อย่างดีนะครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ใช้ทั้งต้นทั้งรากของมันถอนให้เป็นกระพุ่มกระพุ่มกระพุ่มไปเลยไปโยนใส่บ่อที่มีปลิงครับผม ไปโยนใส่บ่อที่มีปลิงรับรองว่าปลิงในบ่อของท่านจะไม่มีปรากฏกายให้เห็นอีกเลยครับผม แล้วก็ ใบของมันนะครับผู้ใดที่พือปลิงกัดทากกัดที่ว่าเลือดไหลไม่ยอมหยุดเพราะว่าสมุนีมันสิหามยากครับผมใช้ใบมันเยอะๆเลยสักกำมือหนึ่งตำตำตำให้ละเอียดแล้วก็เอามาพอกบริเวณที่ถูกปลิงกัดรับรองว่าหายเลยครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกดติดตามจะเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับผมที่จะหาคลิป ที่มีประโยชน์สาระให้พ่อแม่พี่น้อง มาให้ชมอีกต่อไปนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่เข้ามาชม กดไลค์กดแชร์ผมแน่ครับขอให้มีความสุขความเจริญทุกคนทุกคนนะครับมีเงินทองไหลมาเทมาซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดนะครับพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณครับ